ซื้อหลายๆายบ่พี่น้องเนาะอ๋อหลายๆลายเลยพี่น้องนอนนี่ชาพี่น้องชาโอ้ยตย้มไก่่ซามันกะชุดหยอดเท่นี้แล้วพี่น้องเนาะซื้อเลยแดนนี่มีต้นกัญชาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมือชิบก็ลมดีพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่กําลังติดตามรับสม้มยินดีตทอนรับขาสูส่สองบ่กคำเบอร์สุขุสุขคนเลยเด้อพี่น้องและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง ทางไทยน้ำเนาะเมื่อนี้เบาค่ำกะพาพี่น้องมานอนหน้าพี่น้องนอนหน้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ยกะเบาค่ำกับมีของกินมาพระมาตอนพอแม่พี่น้องได้ปีนี้นะเออนั่นก็คือพี่น้องนี่เอต้มไก่พี่น้องเอ้ยนอนหน้าผู้เดียวพี่น้องต้มไก่กินได้พี่น้องเอ้ยเออกะความสุกแบบบ้านๆนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบ่งยีแมนท้ออันต้มไก่ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยมีแนวเชื่ออีต้มไก่พี่น้องมีแนวเด็ดเด็ดมาเชื่อพี่น้องมาหับเบ่งหับสมนำเดือพี่น้องนี่พี่น้องไก่กาอันตัวบีใหญ่พี่น้องเอ้ยกินผู้เดียวพี่น้องเนาะเอาตัวใหญ่มันจะกินบีเบิร์ตนะนะ้วการแนวเชื่อมันกับมีเห็นเด้พี่น้องอันนี้ก็คือมดแดงเนาะพี่น้องเนาะเออบ้านผู้ไทยบ้านเราคำอื่นว่าอันมดชมเลยพี่น้อง เอสิ่งที่คาดบีได้กับสิ่งที่สําคัญกันนี่ละพี่น้องนี่เต็มโอ้พี่น้องอุ้ยชาพี่น้องเออมาต้มไก่เฉยช,ชาพี่น้องเอ้ยมาชดน้ำแ่บแช่พี่น้องเอ้ยมนี้นะเออกินแบบคากเลยพี่น้องตอนนี้กับรอทาเฮอ,อันมมพดก่อนพี่น้องหมพดแล้วเอาก็สชีเอาไก่ลงพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้กันน้ำกระห้อนแล้วพี่น้องเอ้ยมอพลดแล้วเนะาะมอขากับจีเอาตอนไก่ลงเลยบรดนี้นะพี่น้องนี่โอ้เป็ี่ยนแต่แฉบพี่น้องเอ้ยดีเจีลงไปพี่น้องนี่สุดน้ำคักพี่น้องเอ้ยโมน,นี้นะ นอนให้นอนหน้าพี่น้องเอ้ยชีวิตหลังจากอันเชื่ออันต้อนใกล้ลงเรียบร้อยแล้วก็ตามโดยสมุนไพรพี่น้องเอ้ยสมุนไพรจากธรรมชาติพี่น้องเชื่อหลายๆาบอกพี่น้องเนาะอ๋อหลายหลายเลยพี่น้องนอนนี่ชาพี่น้องชาโอ้ยต้มไก่ใส่ชามันกะชุดหยอดเท่นี้แล้วพี่น้องเนาะเชื่อเลยพี่น้องเชื่อเลยเชื่อหลายหลุยมันยังอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยอยู่พเดีก็อารมณ์ดีพี่น้อง อยู่คนเดียวก็โมนโมนนี่พ่อน้พี่น้องเนาะเสื่อลายกว่านี้เดี๋ยวอารมณ์มันซีดโพดนะนะขลุนขลุนแบบนี้นะขะลุนพี่น้องนี่อ้สุดน้ำขลุข่พี่น้องอืออีเอ็นจังหน้อยกอาดบาลคํากับสีเชอร์อันหมดชมตามหลังเลยพี่น้องนี่ Tôi mong anh yai đẹp nong yì, hít Oh, ok, bát nè anh chôm ừ. Mì, chôm gặp. Ừ. Mì, chôm, chôm lại gặp. Mì, chôm gặp. Mì, mình... chôm chôm gặp. chôm gặp. Mì, chôm มีเยอะคักปลาเล่นนะเชือเปิดแต่ชั้มนี้ละนี่นี่ก็ชมหลายเติบแล้วนอพี่น้องมีอันกินหอมขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้หอมชอยชอยพี่น้องเออแล้ก็ตอนนี้ก็เบาค้ามไเยอะเข้าแหงแล้วพี่น้องเอ้ โอเคเฮาใส่เค่องครบเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องมีแต่ว่ารอทาเฮอมันชุกแล้วก็พาพี่น้องไปกินต้มไก่สดน้ำคักคัพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องบัดนี้กัต้มไก่กับชุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบื้องอันอันสีน้ำต้มมันพี่น้องนี่เอาต้มไก่เนี่ยโอ๊ฉีสมุนไพรล้วนพี่น้องเอ้ยมาไหมกลายใหญ่ห้างเนะพี่น้องเนาะ ตักเชือทถวยแล้วก็เอาไปกินน้ำเดียวเลยวันนี้นะโอ้ตัวอืมนี่กเยินข้าวแห้งแล้วอืมสิบดคือบอพี่น้องเนาะกินผู้เดียวนี่่ิบิดก็ะเฮเบิดเนาะพี่น้อง กินชดน้ำค้างใ่มันสีเบีันเบาค้าส like ีบีน <t peng friend> ังหูผู้เดียววะน้อพี <blanc> ่น้องเนาะคือสีนังหูผู้เดียวบัดคื้นละพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่สีน้ำต้มนี่ก็อืมมีธรรมดาได้พี่น้องเอ้ยนี่อ่าต็อืมนี่ว่าเต็มทุยอ่ะเนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็คือแจ่วพี่น้องเนาะแจ่วตับเนาะ เอาตำเจีวแล้วเอ,เอาตับไก่เชิญนะพี่น้องนี่ปอตอมุมามาพี่น้องมาวันนี้เบาคำกับสีผ้าพี่น้องอันมากินต้มไก่พี่น้องอ๋อ,พ,อ,อพี่น้องบานนี้กับคือสีได้กินลักพี่น้องบานนี้นะมามาพี่น้องมาเอออยอะเข้าแหงพี่น้องนี่อลองชิมบุง้ง อ๋ออ้อาร่อยพี่น้องอารลอยอารมณ์ดีพี่น้องอืมอืม จ,จ้ำแจ่วดน้ำาก่อนพี่น้องมันสิบเป็นเน้อเลยอืมสมุนไฟรดดลนพี่น้องอืมอมอหอนๆนพี่น้องหอนหอ,นอ มันให้นอนหน้าพี่น้องเยอะกินต้มไก่ก็เลยต้มกินพี่น้องเลยสบายพี่น้องอยู่บนเนาะคนหน้าใช้ชีวิตแบบบานๆเลยพี่น้องเอ้ยความสุขแบบบานๆนานพี่น้องเนาะอืมอืม อื้แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ยอือ ตอนชินพี่น้อง <c oughs> ตอนงน่ายเลย เมียนใส่ไก่พี่น้องเมียนใส่ไก่กินไปยิ้มไปพี่น้องเอ้ยผู้เดียวก็โม้นพี่น้องเอ,อ,อ ติงไก่พี่น้องติงไก่แดนนี้มีต้นกัญชาโอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้งชิบกอลมดีพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาบอาข้กากาขอพระไวสสัมนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากกินยาไปแล้วก็ มันจิเป็นแนวเลยคือจ <c> ี <oughs> อารมณ์ดีมันคืขึ้นพี่น้องโอเคต่อไปพี่น้องท่านใดเข้ามาฮับเบิรงฮับสมแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนเราคำในเดอร์พี่น้องเดอรด้ยวยการกดไลค์กดติดตามซับสไครต์เพื่อเป็นกําลังเจอฮือเบาคํำในเห็ุคลิปต่อไปพี่น้องเพราะเดี๋ยวไม่คลิปหน้าพี่น้อง